มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 20 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ ข้ามทะเลสาบมาถึงดินแดนของชาวเกราซา ครั้นพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือ ชายคนหนึ่งซึ่ง ถูกปีศาจสิงออกมาจากบริเวณหลุมศพ เข้ามาเฝ้าพระองค์ทันที ชายคนนี้อาศัยอยู่ตามหลุมศพ ไม่มีใครล่ามเขาไว้ได้ แม้จะใช้โซ่ล่ามก็ตาม มีผู้ใช้โซ่ตรวนล่ามเขาหลายครั้ง เขาก็หักโซ่ตรวน ไม่มีใคร ทำให้เขาสยบได้ เขาอยู่ตามหลุมศพและตามภูเขาตลอดวันตลอดคืน ส่งเสียงร้องเอ็ดอึง และใช้หินทุบตีตนเอง เมื่อเห็นพระเยซูเจ้าแต่ไกล เขาก็วิ่งมากราบเฉพาะพระพักตร์ร้องเสียงดังว่า ข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด ท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไม ข้าพเจ้าวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้า อย่าทรมานข้าพเจ้าเลย ทั้งนี้เพราะพระเยซูเจ้าตรัสสั่งปีศาจว่า เจ้าปีศาจ จงออกจากชายผู้นี้ แล้วพระองค์ทรงถามว่า เจ้าชื่ออะไร มันตอบว่าชื่อกองพล เพราะเราอยู่กันจำนวนมาก และมันพร่ำวอนพระองค์มิให้ขับไล่มันออกจากบริเวณนั้น หมูฝูงใหญ่ กำลังหากินอยู่บนเนินเขาที่นั่น พวกปีศาจ จึงอ้อนวอนพระองค์ว่า ขอได้โปรดส่งพวกเราเข้าไปในหมูฝูงนั้นเถิด พระองค์ก็ทรงอนุญาต พวกปีศาจ จึงออกไปสิงอยู่ในร่างหมู หมูฝูงนั้นซึ่งมีประมาณ 2,000 ตัวก็พากันวิ่งกระโจนจากหน้าผาลงไปในทะเลสาบ และจมน้ำตายทั้งหมด คนเลี้ยงหมูต่างวิ่งหนีไปเล่าเรื่องนี้ตามเมืองและตามชนบท ประชาชนออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเขาเข้ามาใกล้พระเยซูเจ้าก็แลเห็นคนที่เคยถูกปีศาจกองพลสิงนั่งอยู่ สวมเสื้อผ้ามีสติดี พวกเขาต่างมีความกลัว ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกปีศาจสิง และเล่าเรื่องหมูให้ฟัง ประชาชนจึงขอร้องพระเยซูเจ้าให้เสด็จออกไปจากเขตแดนของเขา เมื่อพระองค์เสด็จลงเรือ ผู้ที่เคยถูกปีศาจสิง ขออนุญาตตามเสด็จด้วย แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาต ตรัสว่า จงกลับบ้าน ไปหาญาติพี่น้องของท่าน เล่าให้เขาฟัง ถึงเหตุการณ์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำและแสดงพระเมตตาต่อท่าน ชายนั้นจากไป เริ่มประกาศในแคว้นทศบุรี ถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำต่อตน ทุกคนที่ได้ฟังต่างประหลาดใจ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ทำให้เราได้ทราบว่า ในชีวิตของเราแม้เราไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไม คนจึงถูกปีศาจสิง แต่วันนี้เรา ก็รู้ว่า ปีศาจใช้ ร่างกายมนุษย์ในทางเสียหาย ปีศาจใช้กายของมนุษย์ในทางเสียหาย เพื่อบิดเบือนและทำลายความสัมพันธ์ระหว่าง มนุษย์กับพระ ปีศาจใช้ร่างกายของมนุษย์ ในทางเสียหายเพื่อบิดเบือนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า แม้ ทุกวันนี้ คุณผู้ฟังครับ วิญญาณชั่วร้าย หรือผี ก็เป็นอันตราย มีอำนาจสร้างความพินาศให้กับมนุษย์เรา เพราะฉะนั้น บทพระวรสารวันนี้ จึงเชิญชวนเราให้รู้จัก ให้จำเป็นต้องรู้ทัน กิจการชั่วของปีศาจ จะได้หลีกห่างจากมัน เราก็ต้องหลีกเลี่ยงความอยากรู้อยากเห็นหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับอำนาจของปีศาจอำนาจของวิญญาณชั่วอำนาจของผีหรือไสยศาสตร์ คุณผู้ฟังครับหากเราต่อสู้กับปีศาจ และอิทธิพลของมัน มันก็จะหนีจากเรา วันนี้ปีศาจร้ายบอกว่าชื่อกอง คุณผู้ฟังครับ กองนั้นเป็นหน่วยที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของกองทหารโรมันในยุคนั้น กองหนึ่งว่ากันว่ามีทหารราวๆ 3,000 ถึง 6,000 คน เห็นได้ชัดว่าคนนี้มีปีศาจจำนวนมากสิงอยู่ คุณผู้ฟังครับ ตามบทบัญญัติ ใน พระคัมภีร์ฉบับปฐมกาลพระคัมภีร์เดิมหรือเลวีนิติ หมูนั้นเป็นสัตว์ที่มีมลทิน นั่นก็หมายความว่าชาวยิว ในยุคนั้น ผู้คนในยุคนั้น จะรับประทานหรือแตะต้องไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นในเมืองการาซา ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลกาลิลี การาซานั้นเป็นเขตของชาวต่างชาติซึ่งที่นี่ว่ากันว่ามีสุกร มาก และสุกรทั้งฝูง จึงเข้ามาเกี่ยวข้อง กับบทพระวรสารในวันนี้ด้วย บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ จะเน้นเรื่องของการขับเคี่ยวเหนือธรรมชาติระหว่างพระเยซูเจ้ากับผีร้ายหรือปีศาจ เป้าหมายของปีศาจคือเพื่อควบคุมสิ่งที่มันสิงอยู่ หากแต่เป้าหมายของพระเยซูเจ้าวันนี้เพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากความผิดบาป และ จากการควบคุมของปีศาจ วันนี้ ปีศาจรู้ว่า มันไม่มีอำนาจเหนือพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อมันเห็นพระองค์ วันนี้มันทูลอ้อนวอนพระเยซูเจ้า ข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไม ข้าพเจ้าอ้อนวอนขอท่านในพระนามของพระเจ้า อย่าทรมานข้าพเจ้าเลย คำทูลอ้อนวอนของปีศาจวันนี้ พระเยซูเจ้าอนุโลมตามคำขอของปีศาจ ให้เข้าไปอยู่ในฝูงหมู แต่ไม่ให้มันทำร้ายคนอีก คุณผู้ฟังครับบางทีพระเยซูเจ้าปล่อยให้ปีศาจทำลายฝูงหมูเพื่อแสดงว่าพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือพลังร้ายเหนือปีศาจนั้น พระองค์สามารถส่งพวกมัน ไปลงนรกแต่วันนี้ พระองค์ ไม่ทรงทำเช่นนั้น เพราะยังไม่ถึง วันพิพากษาโลก ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้ว ขอความสุข จงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาทุกท่านไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ